เป็นอะไรที่ทายกันไม่ออกใครแพ้นะคะ ต้องไปมองลอดใต้วางขาที่วัด
นึกว่าพลิกในมืออะ
ดูไม่ออกเอาจริง <laughs> ตอบไม่ได้อะไรยกแล้วคนไม่เรียกผมเลย
หลับตาได้ไหม ไม่ได้หรอ
เห็นตั้งแต่แรกแล้วเหรอ
ใช่ เหมือนข้างๆมันเป็นศพใครสักคนนั่นแหละ
ทิมมี่ทามลงคลิปทุกวันศุกร์เวลา 4 โมงเย็นและวันอาทิตย์เวลา 10 โมงเช้าฝากติดตามชมและกด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะอยู่ช่องทิมมี่ไทม์ค่ะ และวันนี้นะคะ เรามาทำอะไรที่แบบว่ามันแบบว่ากำลังเป็นกระแสอยู่มากๆเลยทุกคนก็คือการทำรูป AI เป็นอะไรที่ทายกันไม่ออกเพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาทายรูป AI ของทีมงาน มาดูกันว่าเราจะดูกันออกหรือเปล่าพร้อมเริ่มเลยค่ะเฮ้ยลืมบอกใครแพ้นะคะ ต้องไปมองลอดใต้วางขาที่วัด
รูปที่หนึ่ง
แล้ว
มาแล้ว
เอาคนไหนอะ
คนกลางเหรอ
ทั้งหมดทั้งสามคนนี้
โอ้โห
ใครรูปตอนไหน
โอ้โห ใครวะใส่แว่นอะ
อ่ะลองดูสายกอบตาล ไม่ถูกทุกคนเลยเหรอ
ไม่
โปรโมทเพชร
พิษโก้
เอกแชมป์ตาล
พิษในนี้มีผู้หญิงหนึ่งคนแต่ AI มันแปลงรูป
ฮะ
ไม่คำต่อไปเป็นกิจกรรมของขวัญวันเกิด
คนนั้นคือพี่ทิมหรือเปล่า พี่โก้พี่ทิมพี่ตาย
ใครวะ
พี่เอฟทีมพี่เอกพี่ตาล เฮ้ย ที่
จริงเหรอ โอ้โหทุกคน
นึกว่าพลิกในมืออะ
โอเคใครได้เป็นหนึ่งคะแนน
โอ้ไปหนึ่งคะแนนค่ะ
ยอด
ยากเหมือนกันนะเนี่ย
ยากดิยากจริง
มาค่ะรูปต่อไป ยกมือ โอ้โหไอ้ปุน
พี่กอบ
เฮ้ยเป็นคำตอบที่ ถูกต้อง ไม่เหมือนตรงไหนอ่ะไม่เหมือนยังไงอ่ะ ไม่เหมือนตรงไหน
แก้มคือ อะไร
มาพร้อมยังรูปต่อไป ยกได้ เอาเปิด
คนแรกคือพี่โก้คนที่สองคือหนูเอง
เย้
ดูไหน
ดูไม่ออกเอาจริง
นึกว่าพี่เอกกับพี่ทับทิมเมื่อกี้
ดูไม่ออกอ่ะรูปต่อไปนะ โห
ไม่
ตาย
เก่งจังเลย
รูปนี้ดูออกรูปนี้พี่ดูออก
เก่งจังเลยนี่ไงไม่เหมือนตรงไหนโอ้โห รูปต่อไป เอ้ยพี่ทับทิม
ตาล
ผิด ผู้กัน
พี่สาย
ถูกต้อง
เหมือนตรงไหนไหนชี้ดิไหนชี้ดิเหมือนตรงไหน ตรงไหนวะ
Hello รูปต่อไปนะหนึ่งสอง
เอ้ยไอ้
พี่เอกกับพี่ทีม
ถูกต้อง
โอ้
ไม่ตอบไม่ได้เลยอ่ะดิโอ
ตอบไม่ได้อะไรยกแล้วคนไม่เรียกผมเลย
โอเคหนึ่งสอง อ่ะเรียกทีม
ผู้กัน
ผิด
เออเหรอ
พี่โก้
แป้ง
ถูกต้อง ตอนนี้ยังไม่มีคะแนนตอนนี้นะคะเดี๋ยวอัปเดตก่อนพี่ทีม0พี่โก้1ผู้กัน1ใบเฟิร์น1ไอซ์1เพชร0โอนไอบุญ1นะคะตอนนี้เข้าขายรอบใต้หวังขามีพี่ทีมกับเพชรรอดใต้หวังขา
เราจบเกมเลยได้ไหมพี่ ใจเย็น
รวบไปพร้อมยังปึ้ง ไอเอ่ยเฮ้ยพี่ทีม
เฟิร์น
ถูกต้อง
จำได้ยังไม่ทัน
โอ้ยทุกคนมันยากมากคือมันไม่เหลือเขาเดิมเลยเอาจริงเอาใครก็ได้อะจริงๆสวยหมด
มาดูต่อไป เฮ้ยพี่พิม
ไม่ยากเลยทำไมมูหลานกลายเป็นหมาป่า
ตอบให้ครบ3นะคะ
มูหลาน แล้วก็ผู้กันเหรอ
ผิด
ผิดแล้วอ่ะพี่กับเอก เฮ้ยทำไมสเกลมันเพี้ยนขนาดนั้นอ่ะ
นึกว่าเช็คลิสต์ตอนแรกก็นึกว่าตัวเองเหมือนกันนึกว่าแบบนั่ง checklist ไปนั่งถ่ายรูปกับใครวะ
ตอนนี้เพชร0นะคะเพชร0นะคะ
ก็ดีเหมือนกันนะเนี่ย
พี่ทีมนำไปแล้ว2นะคะตอนนี้ที่เหลือคนละ1รูปต่อไป เฮ้ยพี่โก้
ผู้หลาน
จริงเหรอ แย่ แย่มากมีหูเพื่ออะไรไอ้จุดดำๆจมูกมูหลานอะกลายเป็นกล้องอะ แย่มาก โอ้
รูปต่อไปเริ่ม
ไม่รู้
ชัดมาก
ผู้กัน
พี่
เฟิร์น
เฟิร์นไหน
เฟิร์นนี่
ถูกต้อง เหมือนนะรูปเนี้ยดูดิ
ไม่เหมือน
มันเอาหน้ามาด้วยอ่ะ
อุ้ยตอนนี้พี่พิมพ์นำไป3นะคะพี่โก้2ผู้กัน1ใบเฟิร์น1ไอซ์1เพชร0
สองแป๊บ
เฮ้ยแต่ว่าคนที่ได้1ก็อย่าดีใจนะคะเพราะว่าถ้าพี่พิมพ์ไปนำไกลๆคุณคนที่1ก็คือต้องไปลอดใต้หว่างขาหมดทุกคนนะคะ
แต่ก่อนจะถึง1ก็ถึง0ก่อนแล้ว
1 2 3
อุ้ยใครวะ
ใบยกก่อน
พี่ผู้กัน ใครวะ
ถูกต้อง
อันนี้ดูออกแต่เจ้าตัวไข่วะไข่วะไข่วะ
ใครวะ
คนตอบปุย โอ้โหเหรอ
ใครวะ
พี่โก้
เอกภาณุ
ถูกต้อง
หน้าเลี้ยวใช่
ดูต่อไปเพชรยังศูนย์อยู่นะฮะ
ไปกันต่อฮะ
ไอ
พี่โก้ครับ
ถูกต้องโอ้เหมือนอยู่นะ
เหมือน
เอ้ยตรงไหน
ไม่เหมือนใครทั้งรูปเลยไอ้นี่ก็เหมือนอยู่นะเหมือนอยู่นะอยู่นะ
ไม่เห็นผู้หลานแล้ว
มาลูกต่อไป
เฮ้ย ไม่ทันนะอันนี้ไม่ทัน
ฉันเองค่ะ เสื้อแบบว่า เสื้อเป็นตัวแรกที่แบบว่า AI แปลงเสื้อได้เหมือน
โอ้ตอนนี้พี่ทีมไป4แล้วนะคะเพชร
เพชร
รอดแล้ว ให้คนอื่นเขารอดบ้าง
ไม่ได้เราต้องไปไกลที่สุด
รูปต่อไป
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ย
ไม่ได้ครับ
ตาเหล่ด้วยนะ
พี่เพชรเขาพูดขนาดตัวเองยังยกไม่ทันเลย
รูปต่อไป พี่โก้ยกแล้ว
ก๊อฟ
ผิด คุณ
พี่ตาล
นึกว่าทำไมในรูป
เฮ้ยเขาทำไกด์เป็นไรอ่ะ
เป็นหูคนข้าง
แค่หู
ต่อไป
โอ้โหตอบเลยไอ้
ไหนย้อนขอย้อน เฮ้ย
เฮ้ยก็เหมือนอยู่นะ
ตรงไหนนะตรงไหนนะตรงไหนนะ
แดงๆค่ะ
ตอนนี้มีคนได้1คะแนนอยู่4คน เราจะไม่บอกว่ามีใครบ้างต่อไป
อุ้ย
ใครครับคุณทัพทิม
ถูกแป้ง
เฮ้ย
ฉันจำไอ้รัดเอวได้
รู้ได้ไงอ่ะ
มีความแบบ Epic
ไม่เหมือนเลยนะ
ใช่ไม่เหมือนเลย
รูปต่อไป
ใครวะ
เฮ้ยพี่ทิม
พี่เอง
ถูกต้องโอ้โหพี่ทัพทิมไป6คะแนนแล้ว
ไปนั่งเป็นกรรมการก็ได้นะไม่ต้องเรียน
พอแล้วดีกว่าไม่มีใครแซงแล้วแหละ
1 2 3
ตอบเลยตอบเลย
ไอ้ใบ
ก็มีอยู่คนเดียวเฮ้ยรู้แหละ
ดูผมดิ
พี่เฟิร์นโอ้ย
ผม การครับ
เกดเหรอ
ใครวะ
เฮ้ยคุณดูดีๆพี่ทับทิม
เฮ้ย
มีกระเป๋า2 ใบ
ไม่รู้เลยอ่ะ
หมดยัง5 3 2ปิ้งหมดแล้ว
หมดแล้วเหรอ อุ้ยไม่เอาแล้ว ไหนใครคะแนนน้อยสุดบ้าง
ประกาศนะคะลำดับที่1พี่ทับทิ
เก่งเหมือนกันนะเราเนี่ย
ลำดับที่2ได้3คนนะคะพี่โก้ใบเฟิร์นน้องไอซ์ ลำดับที่3เป็นน้องปูน
ยังอยู่ยังอยู่ยังอยู่
คนที่รอดนะคะส่วนคนที่ไม่รอดตอนนี้1คะแนนเท่ากัน4คนนะคะ มีผู้การเพชรโอไม 4
โอ้ my god
ดีนะไม่ได้ชื่อกันอ่ะ
เฮ้ย
เอา
ครบ4คนนี้เชิญไปลอดใต้หว่างขาเย็นนี้เวลาเที่ยงคืนนะคะ
เย็นนี้เวลาเที่ยงคืนพูดไปเรื่อยอะเราอะ
เย็นนี้เวลาเที่ยงคืน
เย็นนี้ โอเคทุกคนเดี๋ยวเจอกันเย็นนี้เดี๋ยวคิดให้ก่อนว่าอาจจะเป็นที่วัดหรือจะเป็นสถานที่ไหนที่ร้อนๆนะทุกคนรอดูนะคะ ทุกคนคะ ได้เวลาของบทลงโทษแล้วค่ะผู้แพ้นะคะนี่ค่ะเพชรไม้ผู้กันแล้วก็โอนะคะบอกก่อนว่าบทลงโทษนี้เราไม่ได้เป็นคนคิดนะคะเดี๋ยวแป้งคิดค่ะ
เราได้รับคำสั่งมาจากพระเจ้า
เฮ้ยทุกคน
คุณเอกภาณุ
เชิญครับไปพร้อมเอาทีละคนดีกว่า
ไปค่ะทีละคน
เอาทีละคนเลยเหรอ
ไป
ทีละคนเลยเหรอ
ใครไปก่อน
อุ้ยฟ้าแลบแล้วเนี่ย
เพชรไง
หลับตาได้ไหม ไม่ได้หรอ
หนึ่งสอง
เดี๋ยวเรามาฟังกันดีกว่าว่าเมื่อกี้นะคะแก๊งน้องๆที่ไปมองลอดใต้หว่างขาเจออะไรกันบ้างหรือเปล่า
เพียบเลยเพียบเลยผู้การบอกเพียบเลยเพียบเลยผู้
ทีละคนเลยอาไม้ไป
ไม่ไม่เจอ
การพูดไม่เจออะไรเลย
มองหรือเปล่าหลับตา
มองแบบนี้เลยไม่กลัวหน้าตาไม่กลัว
ไม่เจอ ไม่เจอใช่ไหม โอเคโอ
ไม่เจอครับไม่เจอเลยเลยครับ
จริงเหรอไม่รู้สึก
ใช่ครับพี่
แล้วรู้สึกกลัวปะ
ไม่เจอ เฮ้ยเพชรอะเพชรอะ
ไม่เจออะไรเลยครับไม่รู้สึกอะไรเลยเหมือนกัน
โอ้คนนี้ดีกว่าคนนี้บอกเพียบเลย
ไม่เจออะไรเลยค่ะไม่เจออะไรเลยเหมือนไม่
คนนี้บอกเพียบ
เขาหน้าเสีย
เจออะไรเลย
เลย
ตั้งแต่บอกว่าไปก้มรอนใต้หวังขาที่เมย์เขาบอกเมย์เลยเหรอ เห็นตั้งแต่แรกแล้วเหรอ
ไม่มีใช่เหมือนข้างๆมันเป็นพูดได้ไหมอะมันเป็นศพใครสักคนนั่นแหละ
เอามันเป็นงานศพ
แล้วนี้เห็นว่าเขายืนอยู่ข้างๆเป็นผู้ชายเหมือนเขายืนเอามือไขว้หลังและจ้
จ้องใครจ้องเรา
องเรา
ไม่เขาสงสัยว่าเราจะไปงานศพเขาหรือเปล่าแบบเขารอใครอยู่หรือเปล่าแล้วเขาว่าเอ้ยใช่ไหมนะอะไรอย่างงี้ไม่ใช่
เป็นเรื่องเป็นราว โอเคอาจจะใช่ก็ได้ไม่รู้อันนี้ไม่รู้โอเคก็คอมเมนต์บอกนะคะอยากให้ลงโทษแบบไหนนะคะเพราะว่าถ้าเอกภาณุคิดมันก็จะเป็นประมาณนี้ทุกคนมันจะโหดไปนะทุกคนไว้เจอกันใหม่
ใช่มันจะเป็นประมาณนี้ทุกคน
EP หน้าค่ะกับช่องทิมมี่ทามค่ะบ๊ายบาย